เบิงเบิงไปบนได้กะงามเดลา เอาเบิงเบิงไปบนได้กะงามเดลากะมมบ้านใดกันนะเราชนะใจบองได้ควงปะโอนเบิงติคงสู่สีดิงดอง เอาลองเบิงติคงสู่สีดิงดอง ลองมาฮักกับบอง รับรองไม่ชอกช้ำ
สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยอยู่ที่บ้านม้งดอยปุยนะคะ ก็นอกจากงานในสภาที่ เป็นหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติของสสแล้วในการที่จะยื่นร่างพรบฝุ่นพิษและ การก่อมลพิษข้ามพรมแดนของพรรคก้าวไกลนะคะ งานนอกสภาเราก็ยังไม่ทิ้งค่ะ เพราะเราก็ต้อง มาเก็บข้อมูลการใช้เครื่องไม้เครื่องมือของพี่น้องประชาชนความยากลำบากกับเทียบกับงบประมาณที่ลงมานะคะ ซึ่งมันไม่สมเหตุสมผลกันนะคะในในฐานะของฝ่ายนิติบัญญัติในการที่จะอภิปรายงบประมาณหรือแปรยติงบประมาณต่างๆ ก็จำเป็นที่จะต้องมาดูพื้นที่จริงค่ะ แล้วก็ จัดสรรงบประมาณนโยบายนโยบายของภาครัฐที่ลงมากับการจัดสรรงบประมาณก็ต้องสอดคล้องกันด้วยนะคะ จากสภาพ การทำแนวกันไฟของพี่น้องประชาชน ค่าแรงค่าอาหารค่าน้ำดื่มไม่เพียงพอค่ะ ในบ้านม้งดอยปุยเนี้ยปีปีหนึ่งในช่วงฤดูไฟหรือฤดูฝุ่นควันเนี้ยใช้งบประมาณทั้งหมดเกือบกว่าล้านกว่าบาทถึงสองล้านบาท แต่งบประมาณที่ทางภาครัฐสนับสนุนมาเพียง ห้าหมื่น บาทเองนะคะ ซึ่งมันไม่สมเหตุสมผลเนาะในฐานะที่เป็นผู้แทนราษฎรในเขตนี้ แล้วก็รับผิดชอบในเขตบ้านม้งดอยปุย บ้าน ขุนช่างเคียนนะคะ แล้วก็ตำบลแม่เหียด้วยที่อยู่ในเขตป่าเขตอุทยานเนี้ยก็ จำเป็นที่จะต้องมาเห็นสภาพจริง แล้วก็ไปพูดแทนพี่น้องประชาชนในสภา แล้วก็ เรียกร้องงบประมาณจากนโยบายภาครัฐที่ลงมาค่ะ